นี่ก็นะครับมาถึงคันที่2นะครับเด้อขี่มาประมาณชั่วโมงหนึ่งบ้านเปื่อยนะครับอำเภอบรบือ นะครับเลยเลาะๆบ้านไอ้บ่อใหญ่พี่น้อง คันที่2สีเขียวนะครับ
เสื้อเหล่าเป็นที่หลัง
คันที่2บ้านเปื่อย
เอาคนนี้พนักงานเอาเงินไปใส่เอาเงินไปใส่มันนะ
เพิ่นถามวางเด้ เอาเงินไปใส่ โอ้ย
เราถามมันเรา
<laughs> เหล้าสองเหล้าเต็มเบิดละ
ว่าอยู่
<laughs>
แต่เราสิคอยสิขุดฝังดินแล้วพอใส่ดิ
ครับ <laughs>
คันเอาเงินไปฝากไว้มันนี่มันนั่นเพิ่นก็บ่ให้เงินแหม
เขา แม่นอยู่เขาต้องไปเบิกเนาะ
เพิ่นบ่ให้เงินเงินเฮาบ่ต้องไปฝาก
แม่น
โอ้
นะครับบ้านบ่อใหญ่นะครับเด้อ
คนหนึ่งก็ได้สองคนก็ได้
นะครับ 47แรงนะครับตัวนี้
ถ้าจะเลี้ยวกัน
มาหันกับติดอยู่บ้านลูกค้าเก่าแล้วครับ
เอาผู้เดียวก็ได้
เนี่ยไปปลดได้นะปลดชดคนปลด
คนกับคนขับ
เออ
บ้านบ่อใหญ่เดี๋ยวของผู้ใหญ่บ้านของอบตแม่นเบิ่นเด้อ
ว่ามันอยู่บ้านบ่นี่เขาเฮ็ดกันนี้เพราะว่าอยู่บ้านบ่เขาเฮ็ด
ผมไปติด
บ้านบ่เขาพวกเขาเฮ็ดก็มีนะเขาข่อยจะถามเจ้าว่าหมดเจ้าเฮ็ดปลดแบบไหน
เดี๋ยวบ่โดนบ่โดน
อย่างบ่คือกันนะ ผู้ลางคนว่า ผู้หนึ่งอยู่หลังผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งเทิง
หมดแล้วผมมีดอกสั่นนะ
ครับผู้หนึ่ง
สิขึ้นไปยังไม่ยันนะบนแล้ว
เอาบ่ทันเห็นตัวอย่างจักเที่ยติเดี๋ยวนี้ ของพวกผมนะ
เห็นเขาแลนไปแลนมาอยู่
แต่ว่าเห็นอยู่ทางนี้อยู่ กดผู้เดียวเห็น
บ้านบ่อใหญ่นี่หน่อยคันเด้อ
แต่ว่าเห็นเขาปลดผู้เดียว
ครับ บ้านบ่อใหญ่
ครับหลักกดนะ
เดี๋ยวค่อยถ้าเบิ่งใจเย็น
ครับแล้วดึง
นะครับพี่น้องค่อยถ้าเบิ่งนะครับ บ้านเปื่อยนะครับอำเภอบรบือนะครับรถสีเขียว
ข้างหน้า
เรียบร้อยแล้วครับเด้อ47แรงสีเขียวนะครับผมอยู่ที่บ้านเปื่อยอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับผมตัวนี้ มือเศร้าก็ติดอยู่บ้าน นะครับน้องพักแวนนะครับเป็นคันที่5ของหมู่บ้านนะครับมือเศร้าแล้วเอาตัวดีดนะครับพิเศษแต่ว่าตัวนี้ก็ หลายคันแล้วครับบ้านเปื่อยกับบ้านบ่อใหญ่ก็ติดกันแล้วครับ ยกสูงพี่น้องฮอดหลังคาเลยนะครับ โอ้ทอก็ดังดีแต่ว่าลูกพี่ แจ๋วเลยว่ะ โอ้ นะผู้ใดสนใจนะครับผมรอบนี้ก็จบไปด้วยนะครับ ดีนะครับผมสวยงามด้วยนะครับ2เครื่องนะครับ นะสำหรับผู้ใดนะครับผมสนใจนะครับก็นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับอูเฮานะครับ ก็มีหลายอย่างให้เลือกนะครับผม มือนะครับผมก็สินะครับบ่ได้ไปกับลูกน้องผมก็สิเฮ็ดปากคีบนะครับ ที่เฮ็ดปากคีบให้ FC ทางหนองบัวแดงชัยภูมินะครับผมนัดส่งเพิ่นกลางเดือนนี้แหละครับ แต่ว่า กะที่ไปพ้อกันอยู่ที่อำเภอจังหวัดอุทัยธานีนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นของไผ่สาลีน้ำนะครับจะเครื่องหนึ่งแต่ว่าก็สิบ่เบิดดอกครับมันต้องขึ้นไป2รอบ3รอบเพราะว่าจะมีราชบุรีน้ำอีก แถวจอมบึง แถว สวนผึ้งนะครับ ผมกับมื้อวานก็หลายคัน มื้อวังหันนะครับเฮ็ดเครื่องนี่ก็ นะครับ FC ทางจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ ผมก็โขงเจียมก็โทรมาสั่งเป็นรุ่น50แรงสีน้ำเงินนะครับ สายอุบลน่าจะเป็นเดือนหน้านะครับเด้อ แล้วก็
โอ้ลองเลยพ่อ
ช่วงนี้ก็จะเป็น
ลองเลยครับ
สายอุทัยธานี นะครับ สายอุทัยธานี
จริงลองแล้ว
มันมีหลายหม่องพี่น้องเด้อ แล้วก็สิมีสาย กาฬสินธุ์อุดร แถววังสามหมอ แถวสมเด็จนะครับ อีกนะครับ อีกหลาย ซึ่งต้องไปดึงในกระดานนะครับพี่น้องมันมีเข้ามาตลอดนะครับทุกมื้อ พี่น้องเบิ่งเอาโลดนะครับ สำหรับอูเฮาไปฮอดไปถึงทุกหม่องทุกบ่อนทั่วประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็อยู่ติดกับบ้านบ่อใหญ่นะบ้านบ่อใหญ่ก็หลายคันแถวโน้นเกษตรแถวโคกกลางโคกลาม อีหยังอีกอะหนองสิมใหญ่ คูแค้นหยังหลายหลายอย่างนะครับ โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวพอเราร้องกันแถมเสียสองตัวนะครับ แถมเสียสองตัวให้พี่น้องเขา นะครับ ต่อ ต่อต่อ นะครับ พอเราร้องนะครับ เอาผ่ามาปวดให้เราเบิ่งได้ยัง พ่อปวดผ่าบ่ปวดผ่าลองเบิ่งบ่ ต่อ เอาสายเคเบิลท้ายมาดู นะครับพี่น้องก็นะครับออเดอร์เพียบเลยครับพี่น้องหลายครับอีหลีบ่ได้เซาดอกครับพี่น้องซุ้มผลิตกับผลิตอยู่อูไปนะครับซุ้มติดตั้งกับเดินสายอย่างเดียว นะครับ หลายเครื่องแล้วครับบรบือน่าจะหลายสิบหลายโอ้หลายอีหลีนะครับ ติดแทบทุกหมู่บ้านนะครับสำหรับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเฮานะครับ โอเคพี่น้องเนาะจะไปพอกันอยู่ อุทัยธานีนะครับ